สวัสดีค่ะมารีวิวของซื้อจากบิ๊กซีอีกแล้ว นะมากับพ่อสองคนนี่กำลังออกจากบิ๊กซี ก็เลยเอาโทรศัพท์มาก็เลยอันนี้เลย เนาะ ก็ ที่จริงว่าจะมาซื้อหนังสือ Dictionary นะคะ อย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้อย่างเดียวแล้วนะ ก็ซื้อมา ได้จ่ายตังบาทเดียวเพราะมีใบส่วนลด <laughs> ใส่กล่อง ต่อไป บนบิ๊กซีก็จะเป็นปูอัด ของแซลมอนกับวาซาบิ ต่อไปร้าน20 บาท20 บาทที่อยู่ข้างในสุด บิ๊กซีนะ ชิ้นแรกก็ ไม้พายอันยาวเลยยาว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  นะ ของดีด้วย20 บาทซื้อใหม่ ของ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ดินสอหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ อันนี้พ่อเราซื้อมานะ อันที่เหมือนดินสออะเนี่ย เหมือนมากเลยอะ ไว้เป็นนี่เลยพ่อเราซื้อมา ต่อไปนี่ แบบมันเหมือนไม่ใช่ไม้จิ้มฟันธรรมดาของจีน ซื้อมา20 บาท มันมีที่เปิดปิดได้ด้วยเนี่ยแต่ว่าต้องเอา อันนี้ออกก่อน หลายชั้นมากเลย จะเปิดให้ดูนะ มันอาจจะยาวก็ได้นะ มันไม่ใช่สองอันก็ได้ มันไม่ค่อย work เปิดตรงเนี้ยแต่ว่า มันก็ติดอยู่อ่ะ ต่อไปเป็นลูกบอลนี้เราซื้อมา ลูกบอลไม้พายเดี๋ยวเราซื้อมาเล่น เรามีที่แล้วไง ที่อ่างแล้วเราก็จะมาเล่นบอล ซื้อมา20 บาทมาเล่น โยนกัน ต่อไปกระดาษหอมหอม ได้ 7 แผ่นนะ หอมมาก ขนาดดมอย่างนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นสีขาวแบบมีดอกไม้ อันนี้เป็นสีฟ้าก็มีแบบพื้นๆ แล้วก็มีแบบดอกไม้ ก็จะมีพื้นๆกับดอกไม้ โอเค ต่อไปร้าน 20 หน้าบิ๊กซีนะ ก็จะเป็นกะละมังอย่างนี้นะ ซื้อมาทำสไลม์ก็คือ เข้าใจว่าเป็นกะละมังที่เขาไอ้นี่กันนะ แต่ว่าที่แท้เป็นไอ้นี่ ขัน แค่ก็ซื้อของมาแค่เนี้ยนะ นี่ ไม้พายยาวๆ ก็จะกลับไปสอนทำสไลม์สูตรไข่ดื๋อ ไข่ดื๋อๆ อ่ะ วันนี้ไข่ดาว ใช่ สูตรไข่ดาวนะ สูตรไข่ดาว แต่ว่าอันนี้เป็นลูกบอลนุ่มๆ นุ่มๆ เหมือนมันทำมาจากไอ้นี่นะ หาที่ได้ก็เพราะว่า นี่หลังรถ หลังรถ อันนี้หลังรถนะ ไม่ใช่หน้ารถ เห็นไหม เขาขับรถมาด้วย นุ่มๆๆๆ มีลายเส้นด้วย Made in Chinese China Chinese China นี่นะ มีลายเส้น เป็นของแท้เลย เหมือนเล่นที่บีช บีชครูชิ่ง นี่ เอาไว้เล่น โอ๊ย เอาไว้เล่นที่ทะเล มันเขียนอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือเมื่อกี้มันเลี้ยว เดี๋ยวจับไว้ก่อน เดี๋ยวล้มก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ที่รีวิวของที่นี่นะ ก็บายบาย จุ๊จุ๊